โครงการวิจัยเรื่องการสร้างสรรค์พุทธจิตรกรรมล้านนาด้วยกระบวนการใช้วัสดุและแร่ธาตุธรรมชาติ สู่การสร้างสรรค์ศิลปกรรมร่วมสมัย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสังเคราะห์องค์ความรู้เรื่องสี วัสดุและแร่ธาตุธรรมชาติในงานพุทธจิตรกรรมล้านนา 2. เพื่อสร้างสรรค์เทคนิควิธีการ และกระบวนการจากสี วัสดุ แร่ธาตุธรรมชาติ และงานพุทธจิตรกรรมล้านนา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ทางวิชาการศิลปะแบบสร้างสรรค์ 3. เพื่อนำเสนอนวัตกรรมเทคนิคสีศิลป์เชิงสร้างสรรค์ในงานพุทธจิตรกรรมล้านนา สวัสดีครับ ผมดร.อำนาจ ขันวิชัย หัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องการสร้างสรรค์พุทธจิตรกรรมล้านนาด้วยกระบวนการใช้วัสดุและแร่ธาตุธรรมชาติ สู่การสร้างสรรค์ศิลปกรรมร่วมสมัยนะครับ ก็มีเป้าหมายและตัวชี้วัดคือ 1. เราได้สังเคราะห์องค์ความรู้เรื่องสีที่อยู่ในพื้นถิ่นล้านนา 8 จังหวัดภาคเหนือนะครับ ประเด็นที่ 2 เราได้นำกระบวนการเทคนิคและวิธีสร้างสรรค์ที่เราได้จากประเด็นที่ 1 มานำเสนอประเด็นที่ 2 ให้เข้าไปสู่ในประเด็นที่ 3 นะครับ ประเด็นที่ 3 เราคือนำ ประเด็นที่ 1 และประเด็นที่ 2 เข้าไปสู่กระบวนการนำเสนอนวัตกรรมเทคนิคสีศิลป์เชิงสร้างสรรค์ในงานพุทธจิตรกรรมล้านนานะครับ มี ผลการศึกษาดังนี้นะครับ 1. เราได้องค์ความรู้เรื่องสี 2. เราได้กระบวนการวิธีการและการสกัดสีจากธรรมชาติของพืช ในล้านนาและพืชเศรษฐกิจของล้านนา 3. เรานำ เทคนิคต่างๆมาสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมฝาผนังหรือพุทธจิตรกรรมล้านนา 2 แห่งด้วยกันคือ 1. วัดป่าไผ่สีโขง ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ แห่งที่ 2 คือวัดห้วยทรายใต้ ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วเราก็นำกระบวนการต่างๆ ที่เราได้จากกระบวนการเทคนิควิธีการสร้างสรรค์นำมาทำผลิตภัณฑ์ตลับสีจากพืชเศรษฐกิจล้านนา นั่นก็คือสับปะรดของจังหวัดเชียงราย ซึ่งประกอบไปด้วย 12 สีหลักที่เรานำมาสร้างสรรค์ ที่ได้เกิดจากการกระบวนการสกัดสีต่างๆ เช่น สกัดต้มอบแห้งนะครับ ซึ่งได้เป็นตลับสี ดังตัวอย่างที่จะได้นำเสนอต่อไปนะครับ การดำเนินงานและผลการวิจัย และเป้าหมายของตัวชี้วัดในโครงการวิจัยครั้งนี้ การนี้ขอขอบคุณสำนักงานวิจัย วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ขอบคุณสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่สนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ